ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสตา 3RD ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร CND5MX ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร HCare 3RD มูลนิธิกู้ภัยบางปู 811 ช่วยเหลือประชาชนจับงูทางมะพร้าว เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิกู้ภัยบางปู 811 ได้รับแจ้งจากตำรวจสภ.บางปู มีประชาชนขอความช่วยเหลือจับงูเห่าเข้าไปภายในบ้านเลขที่ 340/868 หมู่บ้านปัญญานครซอย 6 ถนนสุขุมวิทหมู่ 3 ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หลังรับแจ้งจึงนำกำลังพร้อมอุปกรณ์จับงูเดินทางมายังบ้านหลังดังกล่าว โดยมีผู้ช่วยสิริอรกีฬารัชพลปรณภักดิ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 ตำบลบางปูใหม่และนางจันทิมายวงทองเจ้าของบ้าน ยืนชี้จุดที่พบงูบริเวณใต้เครื่องซักผ้าซึ่งที่อยู่ภายในบ้านจากการตรวจสอบเบื้องต้นเป็นงูทางมะพร้าวยาวประมาณ 2 เมตร นอนขดตัวอยู่ใต้เครื่องซักผ้าจึงใช้อุปกรณ์จับงูดึงตัวงูออกมา ก่อนใช้บ่วงเชือกคล้องคองูได้สำเร็จ พร้อมนำใส่กระสอบและปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
เฮ้ยยาก
ว้ายตัวมันเริ่มเลย
เอาท้อง
เดี๋ยว
ปุ๊บ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ
ท้องเนี่ย
ป้างูอะไรป้า งูทางมะพร้าว
ทางมะพร้าวเฮ้ย
โอ้ยตัวมันเริ่มเลย
อันนี้เนี่ยเอาเล็กเนี่ยมา เอาหมด เอาเล็กมา เอา
โอ้ยแย่
ทางมะพร้าวตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่มากอ่ะ
เอานี้เนี่ย
โอ้ตัวใหญ่นะ
เดี๋ยวได้เอานะเดี๋ยวจับคออีกที
ไปเลย
ไป
ถึงกลางทางมะพร้าว มีพิษอ่อนๆถ้าแพ้ก็
เอาเนี่ยถ่ายมุม
สภ.บางปูนะครับว่ามีงูเข้าไปใน เครื่องซักผ้านะครับ หมู่บ้านปัญญานครซอย 8 นะครับพร้อมกำลังอาสาสมัครกู้ภัยบางปู811นะครับ นำกำลังไปให้การช่วยเหลือนะครับ ครับเจองูอยู่ใต้เครื่องซักผ้าครับ ตอนแรกนึกว่าเป็นงูเห่านะครับ พอค้นไปค้นมาเจอเป็นงูก้านมะพร้าวนะครับ สามารถจับได้นะครับ จับได้
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดกระชายขาว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลโลแม็ก
Audio Jungle.